สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูลูกชิ้นเห็ดเข็มทองครับสูตรนี้ลูกชิ้นเนื้อนุ่มเด้งหอมอร่อยทำง่ายแถมได้ประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเนื้อเห็ดเข็มทองเนี่ยให้เคี้ยวกรุบๆด้วยครับสูตรนี้จะทำทานเล่นๆก็ได้ทานกับข้าวก็ได้หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นหมูสับเราใช้ทั้งหมดประมาณ300กรัมครับต่อไปเป็นแครอทเดี๋ยวเราจะนำไปสับนะครับใช้ทั้งหมด50กรัมครับต่อไปเป็นเห็ดเข็มทอง150กรัมต้นหอมซอย2ช้อนโต๊ะแป้งทอดกรอบ80กรัมแป้งข้าวเจ้า1ช้อนโต๊ะไข่ไก่1ฟองผงปรุงรสครึ่งช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนชา พริกไทยป่นครึ่งช้อนชาน้ำมันงา1ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำแครอทเนี่ยไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ใช้ที่ขูดมะละกอเนี่ยขูดให้เป็นเส้นก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับเราจะใส่แครอทลงไปด้วยนะครับก็จะได้มีความกรุบๆในลูกชิ้นของเรานะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์จากแครอทด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำเห็ดเข็มทองเนี่ยไปตัดรากออกนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ผึ่งให้แห้งนะครับจากนั้นเราก็นำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำทุกอย่างมาผสมกันเลยนะครับอย่างแรกเราก็ใส่หมูสับลงในอ่างผสมตามด้วยแครอทสับแล้วก็เห็ดเข็มทองสับครับ เราพยายามขยี้อย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันงาเพิ่มความหอมนะครับพริกไทยป่นน้ำตาลทรายผงปรุงรส แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ จากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าครับ ตามด้วยไข่ไก่อีก1ฟอง แล้วก็ต้นหอมซอยครับ จากนั้นเราก็ขยำคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขยำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ขยำแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะครับลูกชิ้นของเราจะได้นุ่มแล้วก็เด้งขึ้นด้วยครับ จากนั้นเรานวดแบบนี้ต่ออีกประมาณสัก5นาทีนะครับนวดไปเรื่อยๆจนหมูเนี่ยสามารถปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมทอดได้เลยนะครับเราใส่น้ำมันให้เยอะสักนิดนึงนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟอ่อนเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ปั้นลูกชิ้นลงไปทอดแบบนี้ได้เลยครับ ตัวช้อนเนี่ยเราจะจุ่มน้ำนะครับเวลาเราตักเนี่ยตัวช้อนมันจะได้ไม่ติดกับลูกชิ้นนะครับ เราก็ปั้นแล้วก็ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนหมดเลยครับ ขั้นตอนนี้เราทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับตัวด้านในของลูกชิ้นเนี่ยมันจะได้สุกพร้อมๆกันครับพอลูกชิ้นมันลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็ทอดต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับให้ด้านนอกเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับจากนั้นเราก็ไปวางพักไว้บนกระดาษซับมันนะครับตัวลูกชิ้นของเราจะได้ไม่อมน้ำมันครับพอสะเด็ดน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับเวลาเราจะทานเราก็เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มลูกชิ้นหรือน้ำจิ้มไก่หรือจะเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูลูกชิ้นเห็ดเข็มทองครับเป็นเมนูที่ทำให้ลูกๆทานเล่นๆก็ได้หรือจะทานเป็นกับข้าวก็ได้นะครับตัวลูกชิ้นเนี่ยมีความนุ่มเด้งหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีความกรุบๆของเห็ดเข็มทองด้วยนะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ